ดูดวงชาวราศีมังกร ยักษ์มาบอกตรงๆเลยงวดนี้ อย่างงปัญหาต่างๆที่เข้ามานะผมโชคชะตาของท่านอย่าสับสนงงงวยนะผมตกตำแหน่งดาบสองไขว้นะผมไม่ว่าจะเป็นตรงๆทางด้านเรื่องมรดกตรงๆทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินหรือเลขเสี่ยงนำโชค ยักษ์มาบอกตรงๆแล้วนะผมไม่ต้องไปสับสนงงงวยอะไรมากนะผมทำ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 ไปเถอะนะผมชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตา จะเป็นยังไงก็ช่างนะครับจะมายังไงก็ช่างก็ตรงๆแล้วจัดหนักจัดเต็ม มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรดกหน้าที่การงานการเงินหรือเลขเสี่ยงนำโชคนะผมมีดดาบปังตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับสายข้าพเจ้าไม่สนใจใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าจะทำในสิ่งที่ยักษ์บอกมาตรงๆยักษ์ก็คือดวงชะตาของท่านนั่นเอง ตกตำแหน่งยักษ์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งดวงแก้วมณี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาครับผมท่านจะได้รับถ้วยทองเหรียญทองเหรียญใหญ่เบิ่มนะปีศาจโมมานางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบเร็จ เพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านจะได้พบกับเจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่ตรงไปตรงมาครับจัดหนักจัดเต็มส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน The Lover ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาต้องยื้อแย่งต่อสู้กับใครบางคนอย่าไปกลัวจะกลัวทำไมนะผมเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรและเปลี่ยนแปลงไปตามโชคชะตาของโชคลาภของท่านเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะพลิกแพลงนะผมแต่ต่อแต่นี้ไปอาจจะตรงๆในลักษณะนะผมมรดกตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก เลขเสี่ยงนำโชคนะผมโชคชะตาของท่านเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่งชาลอตนะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เยี่ยนเตียน ครับดวงชะตานี้ขอทำนายว่าไม่นานก็จะดีพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเป็นเศรษฐีเงินล้าน ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ติป ครับค่าครูดังช่องได้ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย รับฟังต่อกันยาวๆราศีมังกร
ดวงชะตาราศีมังกร แคปริคอร์น ประจำเดือน เดือนนี้ชาวราศีมังกร จะได้รับโอกาสทางการงาน ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนดวงดาวส่งผลให้มีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบปฏิภาณที่ดีเยี่ยมเหมาะแก่การนำเสนอโครงการใหม่ๆ หรือริเริ่มธุรกิจ ผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แสดงถึงความไว้วางใจแต่ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ การเงินและการลงทุน ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ผ่านมารายได้พิเศษ มีแนวโน้มเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายยอดขายจะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปลายปีอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออม ความรักและความสัมพันธ์ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ในที่ทำงาน หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมีการวางแผนอนาคตร่วมกันแต่อาจมีความเห็นต่างในเรื่องการใช้จ่ายควรพูดคุย และหาข้อตกลงร่วมกันอย่างเปิดใจ สุขภาพและจิตใจ ควรใส่ใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ และกระดูกการพักผ่อน ให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญความเครียด จากการทำงานอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตควรหาเวลาผ่อนคลายและทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ โชคลาภและโอกาส ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเดือนนี้คือสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์สุดท้ายโชคลาภอาจมาจากการเสี่ยงดวง หรือได้รับของขวัญที่มีค่าสีมงคลประจำเดือนได้แก่น้ำตาลน้ำเงินเข้มและดำตัวเลขนำโชคคือ สี่ แปด และ สิบห้า คำแนะนำพิเศษ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว ทั้งในด้านการงานและการเงิน ควรใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ การเจรจาต่อรองจะประสบความสำเร็จ หากใช้วิธีการที่นุ่มนวลและมีเหตุผล ควรระวังการหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อเกี่ยวกับการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้ วางแผนการเงินและการลงทุนสำหรับปีหน้า พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงานและคนรอบข้าง จัดระเบียบและทำความสะอาดที่อยู่อาศัย ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรระวัง การตัดสินใจรีบร้อนในเรื่องสำคัญ ความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือคนใกล้ชิด การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาล ความเครียดสะสมจากการทำงาน การละเลยการพักผ่อน มุมมองด้านการพัฒนาตนเอง เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการทบทวน และประเมินความสำเร็จที่ผ่านมารวมถึงวางแผนเป้าหมายใหม่สำหรับปีหน้า ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการเติบโตในหน้าที่การงานการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์ในระยะยาว ด้านมนุษยสัมพันธ์ การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ควรเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม และงานสังสรรค์ต่างๆเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านการงานและความสัมพันธ์ส่วนตัว สรุปภาพรวม เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินแต่ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและการใช้จ่ายการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการวางแผนอย่างรอบคอบจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีในอนาคต การเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนำมา ซึ่งพลังงานที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมังกรด้วยดาวเสาร์เจ้าดวงชะตาประจำราศีของท่านโคจรในตำแหน่งที่สร้างความมั่นคง ส่งผลให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมา ด้านความรักสำหรับชาวมังกรที่มีคู่เดือนนี้ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคู่ของท่านจะแสดงความรักความห่วงใยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดอาจได้รับของขวัญพิเศษ หรือการปฏิบัติที่แสดงถึงความใส่ใจแต่ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดในช่วงกลางเดือน ควรใช้เวลาพูดคุยกันอย่างใจเย็นและเปิดใจรับฟังหากมีปัญหาใดๆจะสามารถคลี่คลายได้ด้วยความเข้าอกเข้าใจ สำหรับชาวมังกรที่โสดดวงความรักเดือนนี้ถือว่าโดดเด่น มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ ในที่ทำงาน หรือผ่านการแนะนำ จากเพื่อนสนิทคนที่เข้ามาจะมีความจริงจัง และมีเป้าหมาย ในชีวิตชัดเจนตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการแต่ควรค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันก่อนตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ช่วงปลายเดือนอาจมีข่าวดีเรื่องความรักเข้ามาให้ชื่นใจ การโคจรของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งที่ดีส่งผลให้ชาวมังกรมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ในเดือนนี้ผู้คนรอบข้างจะรู้สึกประทับใจในตัวท่านทั้งด้านการงานและเรื่องส่วนตัวควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน เพราะจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความคาดหวังที่สูงเกินไปทั้งต่อตนเอง และผู้อื่น เพราะอาจนำมาซึ่งความผิดหวัง โดยไม่จำเป็นการยอมรับในตัวตนของกันและกันรวมถึงการให้เวลากับความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้ความรักเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน เดือนจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวน และวางแผนเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หรือการเปิดใจรับความรักใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาด้วยพลังงานที่เป็นบวกจากดวงดาวท่านจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและพบกับความสุขในความรักได้อย่างแน่นอน